สวัสดีครับ ผมชื่อแหยม นักเรียนชั้นม สองทับสาม ห้องกีฬาชายล้วน ที่ชอบเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ วันนี้ผมและเพื่อนๆ จะมาเล่าประสบการณ์จากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น อันสุดประทับใจของพวกผม มีจุดเริ่มต้นมาจาก
เอามาลูก เป็นยังไงเล่นบอลเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย อ่ะไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อย ครูขอคุยด้วยแป๊บหนึ่ง อีกสองวันข้างหน้าจะมีกิจกรรมวันไหว้ครู ดังนั้นวันนี้ครูจะมาหาตัวแทนนักเรียนห้องเราไปถือพาน ไหนมีใครสมัครใจไหมยกมือ
ไม่มีครับ ฟิวครับฟิวครับฟิวครับ
อ่ะหยุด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 ถ้าไม่มีครูจะสุ่มนะ
ผมถือเองครับ
โอเค ได้แล้วทเนศหนึ่งคนอีกหนึ่งคนจะเอาใคร เอาไหมเบล อ่ะโอเค ถ้าไม่มีครูจะทำการสุ่ม เดี๋ยวครูเปิดโปรแกรมสุ่มก่อน ครูสุ่มมาแล้ว ได้ ธนวัฒน์สังทองตบมือให้เพื่อนหน่อย นี่แสดงว่าห้องเรามีตัวแทนถือพานคือธเนศกับธนวัฒน์โอเคนะลูก
นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นความประทับใจของพวกผม คือการทำพานพานพานไหว้ครูนั่นเองครับ และหลังจากนั้น แต่แต่แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วครับ เพื่อนที่จะนำพานมาให้พวกเรา ดันป่วยซะงั้น พวกเราเลยให้ครูทีมสุดหล่อพาไปดูพานที่วัด เพราะพานที่วัดมีเยอะมากครับ เป็นการรียูสนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับ ในระหว่างทางที่พวกเราไปดูพาน ผมก็แอบคิดนะครับว่าพานพวกเราจะสวยไหม อยากทำพานให้เหมือนต้นแบบที่ส่งให้ครูดู ถ้าทำไม่สวยครูจะรู้สึกยังไง เพราะอย่างที่บอกครับห้องพวกเรามีแต่ผู้ชาย ไม่มีใครที่มีฝีมือในงานประณีตเลยสักคน และในที่สุดจึงทำให้ผมได้ถามคำถามนี้กับคุณครูไปครับ ครูครับถ้าพานไม่สวยพวกผมไม่ไหว้นะครับ
ทำไมล่ะลูก
เอากล้วยดอกไม้แทนได้ปะครับ
ใช่ใช่ครับ ไม่เป็นไรถึงพานหนูจะสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะ ขอแค่หนูทำด้วยใจมันก็พอ โอเคลูกไปไม่ต้องซีเรียส
นี่แหละครับ จึงเป็นจุดประกายความประทับใจในการทำพานไหว้ครูของพวกเรา และหลังจากนั้นพวกเราก็ได้แบ่งหน้าที่กันไปหาดอกไม้ และจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่เน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรแถวบ้านใครมีดอกไม้อะไรก็นำมารวมกันครับ ส่วนพวกผมมีหน้าที่เก็บดอกไม้เกี่ยวกับวันครู ไม่ว่าจะเป็นดอกเข็ม ดอกมะเขือ หญ้าแพรก และข้าวตอกครับ และผมจะพาทุกคนไปดูวันที่พวกผมประทับใจกันครับ นี่แหละครับ คือพานไหว้ครูของพวกผมครูทีมทำให้พวกผมรู้ว่าพานไหว้ครูไม่จำเป็นต้องสวยเสมอไปขอแค่พวกเราทำด้วยใจและช่วยกันทำคนละไม้คนละมือภายในห้อง สิ่งเหล่านี้แหละครับ ก็คือพานที่สวยงามได้เช่นกัน ผมในนามตัวแทนเพื่อนๆ ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมสืบสานพิธีไหว้ครู ให้คู่กับวัฒนธรรมไทยตลอดไปครับ เพราะพิธีไหว้ครูทำให้พวกเราระลึกถึงครูบาอาจารย์ ที่คอยอบรมสั่งสอนพวกเรา เหมือนกับประโยคที่ว่าศิษย์ดีเพราะมีครูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่องราวของพวกเราห้องมสองทับสามนะครับ